อันนี้จะเป็นต้นชาที่เราจะเอามาปลูกนะคะ วันนี้เราจะปลูกชากัน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าเวลาปลูกเราปลูกยังไงนะคะ เรามาปลูกต้นชากันนะคะ เนี่ยค่ะ อ้าว เนี่ยค่ะ
ดูมังเลยแหละละเรา 哎呦，还别你他妈的这这这
เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวชมหน้าคนปลูกนะคะ ว่าจะรอดไหมเออ ต้นนี้คือปลูกวันนี้เลยค่ะ เรามาลุ้นกันว่า น้องชาของเราจะรอดไหม